ครับ
อันนี้ขอไล่ประเด็นก่อนเลย
ได้เลยจ้ะพี่จ๋า
ตั้งแต่เริ่มกับก้อยเลย
ครับพี่
ตอนตอนนี้เราโอเคแยกแยกกันแล้ว
ใช่ครับตอนนี้ก็น่าจะห่างกับน้องประมาณสองเดือนแล้วครับใช่ครับพี่
เดือนที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ติดต่อกันหรือว่าได้ได้พูดคุยกัน
เออจริงๆพูดคุยกันแทบทุกวันนะครับแต่ว่าจะคุยเฉพาะเรื่องน้องไนล่าเพราะว่าเลี้ยงหมาด้วยกันไงก็เวลาจะคุยก็จะคุยเฉพาะแบบเรื่องหมาเพราะว่าทุกวันนี้เหมือนมีลูกอะพี่ก็สลับกันเลี้ยงครับอาทิตย์หนึ่งถ้าเกิดผมทำงานเยอะก็จะไปส่งที่บ้านน้องก้อยครับถ้าน้องก้อยทำงานเยอะผมก็จะไปรับน้องหมามาไว้ที่บ้าน
มันผ่านระยะทำใจหรือยังคะพี่ขา
อะไรนะครับ
ผ่านระยะทำใจ
ตอนนี้มันก็ดีขึ้นเยอะแล้วพี่ตอนนี้ชีวิตก็มีความสุขแล้วเพราะว่าน้องเขาก็มีความสุขผมก็มีความสุขนะครับเพราะว่าสองเดือนแล้วพี่มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ มูฟออนยังไม่ได้ดีกว่าพี่เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบว่าอยากคุยกับใครอะไรเงี้ย
แต่เห็นว่าก็ไปเจอกันบ่อย
เจอกันก็เจอเฉพาะส่งน้องหมาครับพี่แล้วก็มีมีเจอกันรอบเดียวก็คือเจอกันตอนที่เขามาทานข้าวแล้วก็ผมเอาหมาไปอาบน้ำ
อันนั้นคือบังเอิญรอบเดียว
อันนั้นคือบังเอิญรอบเดียวแต่ว่าบางครั้งเวลาไปส่งน้องหมาที่บ้านก็จะเจอเขามีบ้างครับ
แต่วันเกิดก็จะมีการอวยพรให้กันและกันวันเกิดก็จะมีการอวยพรให้กัน
ใช่ใช่ใช่พี่เพราะว่าไม่ได้แบบว่าทะเลาะกันในมองกล้องนี้มันมีอะไรบ้าง อ๋อเพราะว่าไม่ได้ทะเลาะกันนะพี่เราก็แบบว่าเลิกกันดีอะยังแบบว่าห่วงใยกันแบบคุยปรึกษากันตลอดครับ
คำว่าห่วงใยกันอาจจะทำให้เราคิดว่าอาจจะกลับมาคืนดีกันได้ไหม
อันนี้กลับมาคืนดีได้ไหมมันอันนี้ผมมันไม่ได้แบบว่าอยากตอบแบบดารานะพี่แต่ อนาคตอันนี้พูดจริงเลยอันนี้พูดจริงเลยถ้าเกิดแบบว่าวันหนึ่งเขาอยากกลับมาแล้วก็ผมอยากกลับมาคบกับเขาอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็อนาคตเลยครับทีนี้
เรายังไม่คิด
ผมว่าผมว่าน่าจะมีโอกาสนะถ้าผมมองนะเพราะว่าเขาก็เคยพูดว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าไม่มีโอกาสใช่พี่แต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดน้องเขามีความสุขอะไรเงี้ยเราก็ให้เขาน้องเขาใช้ชีวิตแบบมีความสุขไปก่อนส่วนเราก็โอเคตอนนี้ก็มีความสุขแล้วครับ
แล้วจะอยู่แบบไม่มีใคร
อะไรนะครับ
จะอยู่แบบไม่มีใคร
อยู่แบบไม่มีใครเหรอพี่ตอนนี้เราก็ไม่ได้อยากมีแฟนนะพี่เพิ่งเลิกเองเพิ่งเลิกมาแบบว่าสองเดือนนะแล้วก็ผู้หญิงเขาก็น่าจะกลัวเราด้วยมั้งเพราะว่าภาพลักษณ์เราก็ดูเป็นว่าผู้ชายเจ้าชู้ไง
จริงๆถามระหว่างทางมาเราได้มีการไปง้อเขาไหมหรือว่ามีการ
ตั้งแต่แยกกันมาสองเดือน
ปิดรอย
คือโทรหาเขาช่วงแรกๆครับพี่โทรหาเขาช่วงแรกๆครับแต่ว่าเราก็ดูแล้วว่าถ้าเกิดเราแบบว่าอยู่อย่างเงี้ยน้องเขาน่าจะแบบสบายใจกว่า ในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยแล้วเราเห็นเขาก็มีความสุขแล้วก็ happy อยู่อย่างนี้ก็โอเคครับ
ยัง support เรื่องงานกันและกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ก็ support กันตลอดเรื่องงาน
นิกกี้แสดงว่าตอนนี้คือเราก็ยังไม่พร้อมเปิดใจให้ใครเลย
ยังเลยพี่เพราะว่าเพิ่งเลิกแค่อ๋อขอโทษทีพี่ อะไรนะครับอ๋อมองตรงเพิ่งเลิกแค่สองเดือนไงพี่ก็เลยแบบว่ายังเลยยังไม่ได้แบบว่าอยากมีแฟนเลย
หรือว่าไงแบบ รู้นะ
อ๋อ ไม่เลยครับพี่ผมไม่ได้แบบว่าติดต่อใครเลยครับถ้าเกิดคุยก็คุยเฉพาะกับแม่น้องก้อยครับแล้วก็คุยกับน้องก้อยครับกับเพื่อนๆเขาผมไม่ได้
แล้วแบบนี้น้องก้อยคือสามารถคิดว่าเขาจะเปิดใจไหมหรือว่าเขาจะแบบความรู้สึกยังไงกับเรา
ก็ผมเขาก็ยังคุยดีนะพี่แต่ว่าตอนนี้คุยแบบว่าพี่น้องมากกว่าคุยแบบเพื่อนไงปรึกษาเฉพาะเรื่องน้องหมาเลยเรื่องอื่นไม่มีเลยครับ
อย่างที่ผ่านมาเราได้เคลียร์ดราม่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับนุ่นอะไรยังไงเพราะว่านุ่นเขาค่อนข้างที่จะ
ครับ
เออ หลังจากนุ่นออกมาพูดเราได้คุยกับนุ่นไหมครับ
ก็คุยครับคุยกันแรกๆนะครับน้องเขาก็เครียดไงผมก็บอกว่าโอเคก็ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็ห่างๆกันก่อนนะน้อง น้องก็ไปใช้ชีวิตของน้องก่อนอะไรเงี้ยพี่เพราะจริงๆเขาก็มีแฟน ใช่ครับ
ไม่ได้ขอโทษนุ่นขอโทษอะไร
ขอโทษครับพี่ก็ขอโทษเป็นการส่วนตัวครับขอโทษน้องเขาที่ทำให้แบบว่าน้องเขาแบบโดนด่าลำบาก ขอโทษไปแล้วครับ
สำหรับนิกกี้มองว่าเหตุการณ์ที่แบบว่าน้องเขา ว่าโดนค่อนข้างแรง
ใช่ครับพี่โดนหนักครับน่าจะโดนหนักที่สุดในชีวิตของน้องเขาแล้วมั้งครับใช่ครับตั้งแต่น้องเขาเข้าวงการมา ใช่พี่ก็ขอโทษแล้วแต่ว่าขอโทษส่วนตัวครับโทรไปขอโทษ
ตอนนี้เรียกว่าเราเราเดินหน้าง้อ
ไม่รู้จะทำสัญลักษณ์
ไม่แล้วครับพี่ถ้าบอกว่าเดินหน้าง้อก้อยนี่คือไม่ได้แบบว่าง้อน้องก้อยแหละครับเพราะว่าก็เห็นเขาใช้ชีวิตที่เขามีความสุขแล้วเราก็โอเคครับเราก็ใช้ชีวิตของเราแล้วก็ทำงานเราก็โอเคต่างคนต่างมีความสุขก็โอเคครับพี่
ตอนนี้อยากอยากโสดนานไหม
ครับ
อยากโสดไปนานๆไหม
ก็ยังไม่อยากมีแฟนนะตอนนี้เออไม่ไม่รู้ว่า
ไม่ได้ติดใจนะติดใจเลยเหรอ
อะไรนะครับพี่
พักใจเลยช่วงนี้ไม่โสด
มันเพิ่งเลิกสองเดือนไงพี่ใช่ไหมล่ะเลิกสองเดือนนะ
มันแปลกมาก
มันยังไวอ่ะ